เพิ่งสอบติดที่ LBLCU ค่ะ
ติดที่ SIIT ธรรมศาสตร์ครับผม
ติด 2 ที่ค่ะ คือ SIIE KMITL และ SIIT TU ค่ะ
ผมสอบติดที่ MUIC ครับ คณะ Biological Science ครับ
สอบติดที่ SUIC สาขา Communication Design ค่ะ
สอบติดเป็นอินด้าจุฬาค่ะ
สอบติดเป็นคอมดีจุฬาแล้วก็อินด้าจุฬาตัวจริงทั้งคู่เลยค่ะ
เรียนคอร์ส SAT ที่ The Planner ค่ะ
ผมเรียน SAT ที่ The Planner ครับ
ตอนนี้กำลังเรียนคอร์ส SAT กับ The Planner อยู่ครับ
เรียนเป็นคอร์ส SAT ค่ะ ออนไลน์เป็นกลุ่มค่ะ
เรียน SAT ค่ะ เป็นแบบ private group
I'm currently taking the SAT to apply for my university application. They help me with like timing to minimize the time that I do on the test for each question.
ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าที่ Planner เนี่ยเขาจะปูพื้นฐานที่แบบแน่นมาก แล้วเราก็แบบว่าจำพวกสูตรอย่างนี้ได้หมด เขาจะลง detail ว่าแต่ละสูตรเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้าง
ก็อย่างถ้าเป็นของวิชาคณิตคุณครูเขาก็จะสอนให้แบบอ่านโจทย์เฉพาะตรงจุดสำคัญเพื่อที่จะแบบลดเวลาในการทำโจทย์ข้อนั้นๆครับ
SAT Verbal จะเป็นเรื่องของการตัด choice แล้วก็การจับใจความสำคัญใน passage
ถ้าโชคดีนะคะ มันก็มีบางข้อที่มันซ้ำใน SAT เหมือนเป๊ะๆเลยค่ะ บางข้อถ้าสมมติเป็นเลขก็อาจจะเปลี่ยนเลข แล้วก็โจทย์เหมือนเดิมอะค่ะ ได้คะแนน SAT ได้ 1,450 เต็ม 1,600 ค่ะ
SAT ได้ 1,250 ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจคอร์สเรียน SAT หรืออยากเข้ามหาลัยอินเตอร์คณะต่างๆนะคะ
The Planner นะคะเขาสอนดีจริงๆค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนเขาน่ารักมากเลยแบบว่าเรามีปัญหาตรงไหนแล้วก็ถามเขาได้โดยตรง
ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจสอนมากๆ แล้วก็ให้ความรู้ได้แบบไม่กักเลย
And if you have any like questions to the problems you're still struggling with, teachers are here to like answer all of those problems and help you to lead you to like a successful pathway.
ใช่ แล้วก็เป็นสู้ๆนะคะ ต้องทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเอาจริงๆคะแนนก็ถ้าเราพยายามเราก็สามารถทำมันได้อยู่แล้ว เพราะว่ามีคุณครูที่ The Planner คอยช่วยเหลือเราตลอดนะคะ
มาเรียนกันเยอะๆนะครับ